กับเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจน
ครับ
ซึ่งในสัปดาห์นี้นะครับ มีการโอนเงินพิเศษสำหรับเดือนตุลาคมนะครับ คนละ 500 บาท
เป๊ะๆเลยนะ เพราะตอนแรกบอกว่าก่อน 15 ใช่ไหม
ครับ
มาก่อนเลย
ครับ
เมื่อต้นเดือนได้ไปแล้วก้อนหนึ่ง200 300
อันนั้นคือได้ประจำทุกเดือนอยู่แล้ว
ได้ประจำทุกเดือนได้เพิ่มอีก500
ครับ
บาท
ครับ ก็โอนเข้ามาในบัตรแล้วนะครับ ในวันที่ 8 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ ซึ่งวงเงินในส่วนนี้นะครับ ใช้สำหรับการรูดซื้อสินค้าของกินของใช้ที่ร้านธงฟ้าประชารัฐ และร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการเท่านั้นนะครับ
เงินสดได้ไหม
ไม่ได้นะครับ
กดออกไม่ได้
ไม่ได้ใช้เป็นวงเงินการซื้อสินค้าเท่านั้นนะครับ ซึ่งท่านสามารถไปรูดซื้อได้แล้วนะครับ เราโพสต์ออกไปทางเพจเราเนี่ย หลายท่านก็ส่งรูปมาไปซื้อของกินของใช้กัน
ครับ เออ อ๋อคือใช้เลย
ใช้เลยนะครับแล้วก็ขอบคุณรัฐบาล
เออ
ขณะที่บางคนยังไม่รู้ว่าเงินเข้านะ คือตอนแรกมีข่าวว่าเงิน บางกระแสข่าวบอกจะเข้าวันที่ 8 บางที่บอกจะเข้าวันที่
อืม
15 แต่ว่าโดยสรุปรวมแล้วเนี่ยเขาบอกว่าเงินจะเข้าภายในวันที่
อืม
15 ตุลาคมซึ่งก็ถือว่าเข้าเร็วนะครับ
ครับ
ก็เข้าแล้วทุกคนนะครับ ตั้งแต่วันที่ 8 ตุลาคมที่ผ่านมา ท่านไปรูดซื้อสินค้ากันได้ และในส่วนของวงเงินพิเศษในส่วนนี้
ครับ
ในเดือนหน้าเดือนพฤศจิกายนและเดือนธันวาคม เงินนั้นจะเข้ารวมกับวงเงินปกติก็คือในวันที่ 1 เลย
อืมทีเดียว
นั่นหมายความว่า 1 พฤศจิกายนนี้ก็จะมีเงินวงเงินในการซื้อของโอนเข้าบัตรเลย 700 และ 800 บาทตามเกณฑ์รายได้
โอ้โหดูเป็นซื้อข้าวสารนี่ได้ประมาณ3กระสอบเลยนะ3 โล4 โล
เยอะเยอะ รวมถึง1 ธันวาด้วยนะครับ อันนี้เงินจะโอนตรงเข้าวันที่
ครับ
1 เลย เดือนตุลาช้าหน่อยเพราะว่ามันเป็นเงินกู้ไงต้องมีขั้นตอนพอสมควร
อืม ครับ
ในการจัดระบบเงินแล้วโอนมาให้นะแต่ก็ถือว่าได้เร็วนะ
อืม ก็แต่ต้องบอกไว้ว่า3 เดือนนะ
ครับ
3 เดือนเท่านั้นนะครับก็ถือว่า ผมใช้คำว่าต่อลมหายใจได้อีกระยะหนึ่ง
ใช่ แล้วก็ในส่วนของ ผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ
ครับ
ก็จะได้เงินเพิ่มพิเศษอีกนะครับ เดือนละ 200 บาท คือปกติเนี่ยเบี้ยความพิการเนี่ยก็จะได้รับคนละ
อืม
800 บาท
ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดผู้พิการท่านใดมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ก็จะได้เพิ่มพิเศษอีกคนละ 200 บาท
เป็นเท่าไหร่รวมเน็ตๆเลย
ก็รวมเป็น 1,000 บาทแต่ว่า
1,000 บาท
1,000 บาทเนี่ยเขาจะโอนเข้า 2 บัญชีนะ คือบัญชีคนพิการ
อืม
800 ก็บัญชีเดิม
ครับ อืม
ส่วน 200 จะโอนเข้ามาในบัตร ซึ่งอันเนี้ยท่านเอาบัตรไปกดเงินที่ตู้ ATM กรุงไทยกดเป็นเงินสดได้
อ๋อคือกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้
ครับ แต่ว่าวันที่จะโอนเงินในเดือนตุลาคมนะครับ เขายังไม่ประกาศชัดเจน
อืม
ว่าจะโอนให้ในวันที่เท่าไหร่สำหรับ 200 แต่ได้แน่นอนนะครับ
แต่ได้แน่นอน
อันนี้หลายท่านสอบถามมาเพราะว่ามีข่าวว่าผู้พิการจะได้เพิ่มเป็น 1,000 บาท ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบางคนบอกไปกดเอาเข้า
ครับ
800 เหมือนเดิม คือมันแยกเป็น 2 ส่วน
อืมอืม
แต่ว่าผู้พิการที่อายุต่ำกว่า 18 ปี
ครับ
อันนี้ท่านได้ 1,000 บาทเช่นกัน แล้วก็โอนเข้าบัญชีผู้พิการ บัญชีเดียวเลย
ทีเดียวเลย
ถ้าอายุต่ำกว่า 18 ปีนะ
อ๋อ
ได้ทีเดียวเลยส่วนผู้พิการท่านอื่นที่ไม่มีบัตรสวัสดิ
ครับ